สวัสดีค่ะวันนี้พี่ mangle จะพามาวาดชุดกันหนาว <coughs> ของ mangle น้อยนะคะ
สุขภาพดี จะกินอะไรก็ฟิน ใช้ลิสลีนสิจำเป็น มั่นใจไปให้สุด
ครั้งนี้มาม่าแจกแบบใหม่ลุ้นรางวัลจากรหัสในซองถ้วยมาม่ารหัสลับลุ้นล้านแจก iPhone 7 ทุกจันทร์ถึงศุกร์โชคทองทุกเดือน
มันจะว่าไม่สวยหน่อย
เพียงกดดอกจัน 4231 ตามด้วยรหัสในซองหรือข้างถ้วยหมดเขต
มันจะว่าไม่สวยนะ
30 มิถุนายนนี้มาม่าอร่อย อยากเซอร์ไพรส์กับอควาฟิน่าวิซ่าป่ะ ใส่ความซ่าเพิ่มสิ่งดีๆวิตามินกลิ่นผลไม้อร่อยใหม่อควาฟิน่าวิซ่าอร่อยสดชื่น ลองดิอร่อยซ่ามีดีกว่าที่คิดถ้าอยากไปให้สุดต้องซ้อม ต้องสู้ต้องพร้อม ถ้ามีอาการหวัด ดีคอเจนเม็ดยา3ชั้นบรรเทาอาการหวัดน้ำมูกไหลปวดศีรษะและเป็นไข้
เขาบอกพระราชามาจากบนสวรรค์แต่พวกเรานั้นก็รู้ว่าแท้จริง
สภาพการจราจร
นี่เขาเป็นลมมั่วนะอันนี้ก็ลองได้แค่คนเดียวอะ
ต้องเจอ GS แสงพลังใหม่ GS MFX มั่นใจไม่ต้องดูแล GS แบตเตอรี่สำหรับผมต้องช็อตนี้กับคอลลาเจน M With Zinc สกอตคอลลาเจน M With Zinc ช็อตเข้มข้นด้วย zinc 100% วิตามิน E 100%และคอลลาเจนเปปไทด์ 5,000 มิลลิกรัมสกอตคอลลาเจน M with Zinc ปวดหัวเป็นไข้ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอล 500 มิลลิกรัมอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา เครื่องเสียงติดรถยนต์บอสวิก ผลิตภัณฑ์อาหาร CP ท้องอืดเขียว Air X Air X ยาเม็ดแก้ท้องอืดท้องเฟ้อไซเมทิโคนอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
แต่ว่าตรง
อีกคนหนึ่งชนะเลยเหรอ ไปนิดเดียวเองอะเท่าทารกเคยได้ยินไหมเท่าทารกเนี่ยยืนอยู่ทีมผมชนะ เท่าทารกมีส่วนไหนเท่ากับทารก เท่าทารก มีส่วนไหนเท่ากับทารก
โอ้โหมีส่วนไหนเท่าทารกเท่า
มีส่วนไหนเท่ากับทารก ไม่มีครับเท่าทารกถามว่ามีอะไรเท่ากับทารกไม่มีฮะไม่มีหรอกฮะมันไม่ใช่เป็น
เสร็จแล้วค่ะสำหรับ
ตัวใหญ่อะไรยังไง
ชุดกันหนาวของ mangle น้อย โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ก็บ๊ายบายบ๊ายบาย.